สวัสดีครับ เฉลยข้อปริ้นก้นหอยนะครับ ข้อนี้เขาให้เรารับ input เป็น matrix นะครับ แล้วก็ให้ปริ้นออกมาตามรูปแบบลูกศรประมาณนี้ครับ ก็คือปริ้นออกมาเป็นก้นหอยนั่นแหละ อ่า มันทำได้หลายวิธี แต่ว่า เอาวิธีการแรกไปก่อน วิธีแรกคือเรา set index สี่ตัว เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะปริ้นไปทางไหนนะ อันนี้ตั้งชื่อมันว่า end column start column start row แล้วก็ end row อ่า เราก็มองนะครับ เราจะปริ้นไปทางไหน เราก็ปริ้นจากตรงนี้มาตรงนี้ใช่ไหมล่ะ มองตามลูกศร แล้วก็บอกว่าเราปริ้นเลย for i เป็น end column จนถึง start column เนาะ ก็ให้ปริ้น array ช่องที่แถวแถวที่แถวที่ start row เห็นเห็นอยู่ว่า start row คอลัมน์ที่ i อ่า จากนั้นเราก็ต้องการที่จะเลื่อนตัวนี้ลงมา เพื่อที่เราจะได้ปริ้นตรงนี้ต่อ เนาะ อ่า เราก็เลื่อนด้วยการบวกบวก start row ถูกไหมมันจาก index ศูนย์ไปหนึ่งเนาะ ก็บวกบวกเข้าไป แล้วเราก็ loop เหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ start row เนาะถึง end row อ่า ก็ให้ print array แถวที่แถวที่ i ถูกไหม เราปริ้นแถวนี้แล้วเราก็มาปริ้นแถวนี้ ก็คือแถวที่ i แล้วคอลัมน์ที่ start column เนาะ อ่า จากนั้นทำอะไร จากนั้นเราก็อยากจะเลื่อนตัวนี้หรือเปล่ามาตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้ปริ้นตรงนี้แปดเก้าเราก็เลื่อนบวกบวก start column อ่า เราก็ loop ไป for i ตั้งแต่ start column เนาะถึง end column เพราะเราอยากปริ้นแปดกับเก้า i เป็น start column จนถึง end column ให้ print array แถวที่แถวที่ end row เนาะ อ่าแปดกับเก้าคือแถวที่ end row แล้วก็คอลัมน์ที่ i แล้วแล้วไงต่อ แล้วเราก็อยากจะปริ้นหกลูกศรมันชี้ขึ้นมาทางนี้ เราก็จะปริ้นหกอ่า ก็เลื่อน end row ขึ้นมา แถวเดียวกับ start row อ่า ลบลบ end row บอกว่า for i ตั้งแต่ end row ถึง start row เนาะอ่าลองนึกภาพว่ามันเป็นเมทริกซ์ที่กว้างกว่านี้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามอ่ะ end row เราถูกเลื่อนขึ้นมาตรงนี้ เนาะ start row เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราอยากพิมพ์ขึ้น ถูกไหมเราก็พิมพ์ตั้งแต่ end row ถึง start row ถูกไหมอืมพอ i ตั้งแต่ end row จนถึง start row ให้พิมพ์ array แถวที่ แถวที่ i คอลัมน์ที่ n คอลัมน์อ่า แล้วก็ลบลบ n คอลัมน์อ่ะ เขียนเขียนมามันก็จะเห็นรูปแบบอยู่สลับกันประมาณนี้ ลบลบ n คอลัมน์แล้ว แล้วมันก็มาทำลูปต่อ อืม มันก็กลับมาทำลูปแรก ทีเนี้ยเราจะจบลูปนี้เมื่อไหร่ล่ะ เราก็จบลูปนี้เมื่อ อ่า end column มันดันน้อยกว่า start column ถูกไหมไอเนี่ยมันดันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ เออ เราก็ไม่รู้จะปริ้นอะไรแล้วถูกไหมเพราะเราปริ้นไปหมดแล้ว หรือว่าไอ end row เนี่ยมันดันอยู่เหนือ start row สองเคส row เนี่ยมันดันน้อยกว่า start row อ่า ก็ให้เรา break loop ทีเนี้ยทีเนี้ยมันจะมีบางเคสยกตัวอย่างเช่นแบบว่าหนึ่งสองสามแบบนี้ อ่า end row start row เราอยู่ตรงนี้เนาะ end row start row นึกออกแล้วก็ end column start column อยู่นี่เนาะอ่าเราก็ปริ้นไปรอบแรกปึ๊บอ่า นี่คือลูปนี้ แล้วเราก็บวกบวก start row เนาะ อ่า loop สอง มันไม่ทำอะไร ถูกไหม เพราะว่า start row มันอยู่นี่ end row อยู่นี่ มันก็ไม่ทำใน loop อ่ะ อันนี้ไม่ทำ แต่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  loop สามเนี่ย loop สามเนี่ย มันทำแน่ เพราะว่า start column ก็อยู่นี่ถูกไหมล่ะ อ่ะ start column ไม่อยู่นี่ เพราะว่ามันโดนเลื่อนมาหนึ่งเนาะ เนี่ย จากตรงนี้ อ่ะ อันนี้มันทำแน่ เพราะว่า start column อยู่นี่ end column อยู่นี่ มันก็ปริ้นสองตัวนี้ถูกไหมล่ะ แต่เราไม่อยากให้มันปริ้นหรือเปล่าอ่า ตัวเนี้ย เราก็เลยต้องใส่ if ไว้ว่าถ้า end row เนี่ย มันมากกว่าเท่ากับ start row ค่อยทำนึกออกไหมไอตัวด้านล่างเหมือนกัน ตัวด้านล่างก็กลับกัน ก็อ่ะเคสมันก็กลับด้านกันนะหนึ่งสองสามก็ลองนึกดูอันนี้ก็กลับด้านกัน ถ้า end column มันยังมากกว่าเท่ากับ start column อยู่ ก็ให้ทำเคสนี้ แค่นั้นแหละ เราก็เขียน if ก่อน แล้วค่อยให้มันถูก จบแล้ววิธีแรก มาดูวิธีที่สองกัน อุ้ย เห็นโซหมด วิธีที่สอง ก็คือ เรากำหนด เราเหมือนทำเหมือนกราฟ traverse อะครับ ที่แบบว่า เรากำหนดทิศให้มันเนาะ เราก็บอกว่าตอนแรกให้เดินไปทางซ้ายเนาะ แล้วก็มี array สองตัว direction x กับ direction y อ่า เดินไปทางซ้ายก็คือ direction x มันลบหนึ่งเนาะ อ่า ของ y ก็คือศูนย์นึกออกก็คือ x ลบหนึ่ง y ศูนย์แล้วก็เดินลง y หนึ่ง x ศูนย์เดินขวา y ศูนย์ x หนึ่งแล้วก็เดินขึ้น y ลบหนึ่ง x ศูนย์อ่า เรามี array สองอันนี้แล้ว เราจะเอาไปทำอะไรอ่ะ เราก็ for loop ถูกไหมเรา for loop เลย for loop ตั้งแต่ i เป็นศูนย์จนถึง i เป็นอ่า m คูณ n อ่ะ ก็ ก็สมมุติด้านนี้ยาว m เนาะ ด้านนี้ยาว n ก็ loop m คูณ n เพราะเราต้องปริ้นทั้งหมด m คูณ n ตัว อ่าบวก i ทำไงต่อทีนี้ อืม เราก็กำหนดจุดเริ่มให้มันเนาะ จุดเริ่มของเราก็คือ อ่ะ ด้านนี้ยาว m อันนี้ยาว n ถูกไหม จุดเริ่มของมันก็คือ อ่า คอลัมน์เป็น m ลบหนึ่ง อ่า row เป็นศูนย์เนาะ แล้วก็ให้มัน print print array ช่องที่แถวที่ศูนย์ อ่า ให้ทำเป็น index ไว้เนาะ idx อ่า ตั้งชื่อว่า row column ก็ได้ แถวที่ row column ที่ column จากนั้นก็ให้มันเดินเนาะ อืม ให้มันเดินด้วยการอะไร ก็คอลัมน์บวกเท่ากับ อะไรอะ direction x อ่า ช่องที่ direction index ซึ่ง direction index ตอนนี้มันคือศูนย์เนาะ เพราะว่าเราอยากให้มันเดินไปทางซ้ายก่อน อ่า เราต้องมีตัวแปร direction index ด้วย ให้มันเท่ากับศูนย์ไว้ตอนแรก อืม ก็ให้มันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้พอมันถึงซ้ายสุดทำไงล่ะ พอมันถึงซ้ายสุดทำไง เราก็เช็คสิ ถ้า อ่า row น้อยกว่าศูนย์ถูกไหม ก็สมมุติว่าเราเดินไปทางซ้ายจนมันทะลุมานี่แล้ว ถ้า row น้อยกว่าศูนย์อ่า หรือว่าเราเดินมาขวาจนมันทะลุนี่แล้ว หรือว่า row อ่าเอาทีละเคสแล้วกัน ถ้า row น้อยกว่าศูนย์ทำไง row เท่ากับศูนย์ถูกไหม เราต้องการเซตให้มันกลับมาที่จุดนี้เนาะ แล้วก็ direction index เนี่ย ให้มันบวกบวก เป็นการบอกว่าให้มาใช้ index ที่สองแทนนะ ก็คือจากเดินไปทางซ้ายเนี่ย ให้เดินลงด้านล่างแทน อ่า ทีนี้เดินลงด้านล่างมันก็จะปริ้นเหมือนเดิม แล้วก็เดินไปตาม direction ที่เรากำหนดไว้ direction index อ่า ซึ่งลืมเขียน row เลยว่าให้มันบวกด้วย ตาม direction index เนาะบวกตาม direction y ช่องที่ direction index อ่า ทีนี้ถ้ามันเดินจนสุดนี่ล่ะ ก็คือ ถ้า อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ท่า row เนาะ อันนี้เป็นท่าคอลัมน์ โทษโทษโทษ อ่ะผิดเยอะเกินไปแล้วด้วย ถ้า row มันเกิน row มันเกินคือ row มันทะลุอันนี้ row มากกว่า n อ่า row เท่ากับ n ลบหนึ่ง นะครับ เหมือนเดิม direction index อ่ะ มุมนี้มุมนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย ทีเนี้ย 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 เราไม่ได้กำหนดถูกไหม ว่า ถ้ามันเดินไปเจอแบบว่า ตัวที่มันปริ้นไปแล้วเนี่ย อ่า สมมติมันเดินไปเจอเลขสามมันเดินขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย มันก็ปริ้นไปจนถึงเลขสามใช่ไหม เพราะเราไม่ได้กำหนดไว้ อ่า ดังนั้นเราเลยต้องมี array ตัวหนึ่ง ที่เอาไว้เก็บ memory ว่าเราผ่านตรงนี้มาแล้วนะ อ่า ทั้งหมด ก็ n แถว m ช่อง เนาะ แล้วก็ให้มันเป็นศูนย์ทั้งหมดไว้ก่อน ทีเนี้ย ทุกครั้งที่เราเดิน ครั้งที่เราเดินนะ ทุกครั้งที่เราปริ้นอะ ทุกครั้งที่เราปริ้น เราก็ให้ set array mem เนี่ย อ่า ช่องที่ row แถวที่ row คอลัมน์ที่คอลัมน์ ให้มันเป็นหนึ่งไว้ ทีเนี้ย ถ้าเราเดินไปเจอ พวกนี้ ถูกไหม อ่า จริงๆ อันนี้มันเขียนย่อได้ ถ้า เมื่อกี้ถูกไหม row น้อยกว่าศูนย์ หรือคอลัมน์น้อยกว่าศูนย์หรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้เคสเมื่อกี้ แล้ว array mem ของช่องต่อไปเนี่ย อ่า ช่องที่เราบวกทิ้งไว้เนี่ย ของ row ใหม่ คอลัมน์ใหม่ มันดันเป็นหนึ่ง นึกออกไหม ถ้ามันเป็นหนึ่งทำไง เราก็ถอยร่นมาหนึ่งก้าว ถอยร่นหนึ่งก้าวยังไง ก็คอลัมน์ลบเท่ากับ direction เมื่อกี้ อ่า ถอยร่นหนึ่งก้าว row ก็ลบเท่ากับ direction เมื่อกี้ แล้วก็เลื่อน direction index ไปหนึ่ง แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเขียนดักก่อนก่อนบวก ก็ได้เหมือนกัน ได้หมดเลย อ่า ก็เสร็จแล้ว ทำแค่นี้แหละ มันก็จะหาคำตอบให้เอง จบแล้วโซข้อนี้อาจจะ อธิบายวกไปวนมาหน่อย เพราะว่า มันยาวเนาะ ก็ขอโทษด้วย สงสัยอะไรก็ทักมาถามแล้วกัน